สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ สิบแปด เดือน เมษายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลย วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for you ครับนักลงทุนเทรดดีมีรางวัลนะลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ใครสนใจครับเข้ามาดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างหรือไม่ก็แอดไลน์ ไอ ดี เพื่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ ตัวนี้จะเป็นบทความเกี่ยวกับเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับที่มีความสัมพันธ์ต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยของเราครับทุกท่านเป็นบทความจากสำนักข่าว The Standard นะครับที่มีการรายงานเข้ามาครับผม เขาเล่าให้ฟังนะครับว่า yield curve ของไทยต่ำกว่าสหรัฐเนี่ยมันผิดปกติหรือว่าเป็น new normal เมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เองนะครับมีบทวิเคราะห์จากต่างประเทศเผยแพร่ในสื่อทั่วโลกเลยระบุว่าพันธบัตรรัฐบาลไทยเนี่ยมีความเสี่ยงสูงสุดในภูมิภาค กล่าวก็คือว่ายิวพันธบัตรอายุ สิบ ปีของไทยมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นไปได้มากที่สุดเมื่อเทียบกับหลายประเทศในเพื่อนบ้านทำเอาอากาศที่ร้อนระอุอยู่แล้วเนี่ยยิ่งร้อนมากกว่าเดิมอีกในตลาดพันธบัตรไทย ผู้เขียนเนี่ยมีประเด็นที่ทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยดังต่อไปนี้ครับบทวิเคราะห์ชิ้นนี้นะครับเกิดขึ้นจากการนำข้อมูลทางสถิติที่ว่าในอดีตนานนับสิบปีที่ผ่านมายิวพันธบัตรรัฐบาลไทยเนี่ยจะสูงกว่ายิวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอันถือเป็นเหตุการณ์ปกติแต่ด้วยสถานการณ์ราคาพลังงานที่พุ่งสูงและเงินเฟ้อสหรัฐที่เริ่มออกฤทธิ์เดชตั้งแต่ปีที่แล้วและก็กระจายไปทั่วโลกเนี่ยดังที่เห็นอยู่ปรากฏว่ายิวสหรัฐที่พุ่งขึ้นไปสูงมากขณะที่ยิวไทยเนี่ยขึ้นเช่นกันแต่ว่าน้อยกว่ามากนับจากต้นปีจนถึงก่อนสงกรานต์ยิวสิบปีสหรัฐเนี่ยขึ้นไปที่ประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่แถวๆ สองจุดเจ็ด สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ในช่วงเวลาเดียวกันครับยิวสิบปีของไทยเนี่ยขึ้นเพียงแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปรากฏการณ์ที่ยิวของไทยต่ำกว่าสหรัฐนี้นะครับด้วยมุมมองทางสถิติเนี่ยอ้างอิงตัวเลขในอดีตจึงเป็นสิ่งที่ผิดปกติอย่างยิ่งและจากการที่จะต้องกลับมาสู่สภาวะปกติหรือที่เรียกกันว่า regression to the mean นั่นก็คือยิวไทยเนี่ยควรจะต้องปรับขึ้นไปอยู่ในระดับที่สูงกว่าสหรัฐ จึงนำไปสู่ข้อสรุปที่ว่าตลาดพันธบัตรไทยเนี่ยมีความเสี่ยงแล้วก็เปราะบางนะครับ สมมติฐานที่ว่าตลาดการเงินควรจะต้องเคลื่อนไหวกลับไปสู่ค่าเฉลี่ยที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตอันเป็นปัจจัยทางสถิติก็ถูกต้องอย่างยิ่งแต่จุดอ่อนคือข้อสรุปนี้ขาดข้อพิจารณาด้านปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากปัจจัยพื้นฐานได้เปลี่ยนไปแล้วแบบยืดเยื้อหรือว่าถาวรและก็จะว่าไปในอดีตเนี่ยก็มีบางช่วงเวลาที่ yield curve ไทยเคยต่ำกว่า yield curve ของสหรัฐมาแล้วโดยในที่นี้จะยกตัวอย่างโดยใช้อัตราดอกเบี้ยนโยบายของสองประเทศ ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด อันเป็นวงจรการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐ ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยได้ปรับขึ้นดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของประเทศไทยหรือว่ากนง.ก็ได้มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ผลก็คือดอกเบี้ยนโยบายของไทยต่ำกว่าดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เหตุผลหลักก็คือการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยในช่วงเวลานั้นไม่ได้เอื้ออำนวยรองรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากมายแบบในสหรัฐ และก็ยังคงไม่มีใครไปตำหนิกนง.หรือว่าธนาคารกลางแห่งประเทศไทยได้เลยว่าละเลยไม่ยอมขึ้นดอกเบี้ยตามสหรัฐครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายไทยต่ำกว่าสหรัฐอยู่ร่วม สอง ปีก่อนที่วิกฤตโควิดจะเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบ จะเข้ามาเปลี่ยนสภาพเนื่องจากสหรัฐใช้วิธีการลดดอกเบี้ยนโยบายลงเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ของไทยเราเนี่ยลดลงไปได้ต่ำสุดเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยนโยบายของไทยจึงกลับมาสูงกว่าสหรัฐอีกครั้ง และก็ต้องย้ำตรงนี้ด้วยนะครับว่าในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า อันเป็นช่วงเวลาที่ดอกเบี้ยนโยบายไทยต่ำกว่าสหรัฐนั้น เงินบาทเนี่ยแข็งค่าต่อดอลลาร์สหรัฐราว แปดเปอร์เซ็นต์ โดยมีแรงสนับสนุนหลักจากการเกินดุลบัญชีเดินสะพัด ปรากฏว่าสิ่งนี้นะครับชี้เห็นว่าส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัจจัยชี้ขาดทางทิศทางการเงินก็ได้ และนี่จึงเป็นเหตุผลที่ผู้เขียนเนี่ยยังคงมั่นใจว่ามองไปข้างหน้าแม้ดอกเบี้ยไทยจะต่ำเงินบาทเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอ่อนค่ามากไปตราบเท่าที่เรายังเกินดุลบัญชีเดินสะพัดอยู่ระดับหนึ่งซึ่งเป็นตัวเลขชี้ทิศทางเงินทุนอันเกิดจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่แท้จริง บทเรียนในอดีตข้างต้นนี้นะครับก็ชี้ว่าในวันนี้แล้วก็วันต่อไปข้างหน้าเนี่ยมีความเป็นไปได้แล้วก็มีเหตุผลอยู่ตามสมควรเหมือนกันที่ yield curve ของไทยจะต่ำกว่า yield curve ของสหรัฐได้ทุกท่านลองนึกภาพในอนาคตดูนะครับว่าจากนี้ไปอีกประมาณ สองถึงสาม ปี หน้าตาของอัตราดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐและไทยจะเป็นอย่างไร จากการรวบรวมข้อมูลของกรุงชัย Global Markets นะครับตลาดการเงินเชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐอาจจะขึ้นไปได้ถึงจุดสูงสุดหรือที่เรียกกันว่า Terminal Rate ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดอกเบี้ยนโยบายของไทยน่าจะขึ้นไปได้สูงสุดราว หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนี้จริงๆ อนาคตอันไม่ไกล อัตราดอกเบี้ยนโยบายไทยก็จะต่ำกว่าสหรัฐถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภาพนี้อาจจะดำรงอยู่ไปนานหลายปีจนกลายเป็นเรื่องปกติไปในที่สุด และก็จะยังคงไม่มีใครคิดว่ากนง.และธนาคารแห่งประเทศไทยละเลยไม่ยอมขึ้นดอกเบี้ยนโยบายตามธนาคารกลางสหรัฐ เรื่องลักษณะนี้นะครับในตลาดโลกเนี่ยก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วยิวพันธบัตรสิบปีของสกุลเงินยูโรเมื่อต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็สูงกว่ายิวพันธบัตรสิบปีของสหรัฐเมื่อเข้าสู่ทศวรรษ สองพัน ก็สลับกัน สูงนะครับสลับกันต่ำกันไปจนกระทั่งล่วงเข้าทศวรรษที่ สองพันสิบ Yield curve ของสกุลเงินยูโรก็ต่ำกว่าสหรัฐแบบถาวรจวบจนบัดนี้ และก็ไม่มีทีท่าว่าจะกลับไปสูงกว่าได้ ดังนั้นนะครับข้อสรุปที่ว่า Yield curve ของไทยจะต้องสูงกว่าสหรัฐจึงเป็นสัจธรรมในอดีต ถูกต้องน้อยลงในปัจจุบัน และ Yield curve ของไทยที่ต่ำกว่าสหรัฐก็อาจจะกลายเป็น New Normal ในอนาคตไปในที่สุดก็ได้ครับ ทั้งนี้นะครับเรื่องของ yield curve หรือว่าเส้นอัตราผลตอบแทนเนี่ยมันเป็นเรื่องของหนี้แต่ละสกุลเงิน ผู้เขียนจะต้องขอปิดท้ายด้วยบทสรุปที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือ yield curve สกุลเงินใด ถือเป็นกิจการของประเทศนั้นๆ เราต้องไม่สรุปว่า yield curve ต่ำกว่า แปลว่าต้นทุนการระดมเงินทุนต่ำกว่าอย่างเด็ดขาด นั่นเป็นข้อสรุปที่ผิดอย่างยิ่งในโลกของดอกเบี้ยข้ามสกุลเงิน หรือที่เรียกกันว่า cross currency swap และก็เครดิต ซึ่งจะต้องอภิปรายกันในครั้งต่อไปครับทุกท่าน ตัวนี้ก็เป็นบทความโดยคุณสงวนจุงสกุลนะครับ ขอบคุณครับ